ทำไมนักศึกษาจึงทำวิทยานิพนธ์ไม่สำเร็จ คลิปนี้มีข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มเรียนวิทยานิพนธ์หรือกำลังเริ่มทำวิทยานิพนธ์อยู่นะคะ เพราะจากประสบการณ์ที่พี่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เป็นกรรมการสอบ ก็พบว่านักศึกษาที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้น มีสาเหตุหรือปัจจัย 6 ข้อด้วยกัน อยากจะมาเล่านะคะ เพื่อน้องๆจะได้ปรับตัวนะคะ หรือว่าได้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น ข้อแรกนะคะ สาเหตุข้อแรกก็คือน้องๆนั้นประมาทค่ะ คิดช้าไป ในการที่เราจะทำวิทยานิพนธ์นั้น หลายคนก็คิดว่ามีเวลาเรียนตั้ง 5 ปี นะคะ coursework 2 ปีหรือปีครึ่ง อีกตั้ง 3 ปีแน่ มีเวลาทำอีกเยอะแยะนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่คิดอะไร ยังไม่สนใจอะไร ก็พยายามที่จะบอกตัวเองว่า coursework นั้นมันงานหนัก มีการบ้าน มีข้อสอบ เราต้องทุ่มเทกับ coursework ส่วนหัวข้อเอาไว้ทีหลังก็ได้ เพราะมีเวลาเยอะ หลายคนเป็นแบบนี้ทำให้ งานทุกอย่างล่าช้า และหลายคนก็สอบไม่ผ่าน เวลาก็หมดไปพอดีนะ ก็คือไม่สำเร็จ อันนี้พี่อยากบอกชี้ทางนะคะว่าเราต้องเริ่มคิดหัวข้อวิทยานิพนธ์ตั้งแต่วันแรกที่เรียน ปริญญาโทหรือปริญญาเอกค่ะ เวลาพี่เป็นอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์ประจำวิชา thesis Seminar จะให้นักศึกษานั้นคิดหัวข้อตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเรียน กระตุ้นเขาตั้งแต่วันแรก เพราะถ้าเราไม่คิดตั้งแต่วันแรกนะคะ ไปคิดหลังๆมันจะคิดไม่ออก เพราะว่าพอจบ coursework แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว แรงจูงใจ การที่จะพบปะเพื่อนหรืออาจารย์ที่ปรึกษามันน้อยลงนะคะ ก็ทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือข้อแรกเลย มีใครตรงกับข้อนี้ไหมคะ ข้อที่2ที่พี่พบนะคะ ก็คือว่าน้องๆหลายคนเป็นคนที่ไม่อดทนค่ะ ไม่อดทนไม่สู้ มีอะไรมากระทบจิตใจนิดหน่อยนะคะ ก็ ยอมแพ้ถอดใจ โกรธ งอน ประชดนะคะ คือจิตใจเราไม่เข้มแข็งพอ น้องๆที่เป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ คอมเมนต์อะไรมานะคะ ก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ หรือมีความรู้สึกว่าแย่แล้ว ต้องแก้หมดเลยเหรอ ไม่ไหวค่ะ ถอดใจไปเลยนะซึ่งพี่ก็เจอนักศึกษาแบบนี้อยู่นะคะ ก็คือ อะไรมากระทบนิดหน่อยก็เลิกเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ที่ใจน้องๆเองนะคะ คนที่จะสำเร็จปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ คนที่จะทำวิทยานิพนธ์หรือวิจัยสำเร็จนั้น ต้องเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง สู้กับอุปสรรคนะคะ มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมา ติมาให้เปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องปรับค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว ใครมา บอกว่าไม่ดีหรือให้เปลี่ยนนั้น รู้สึกโกรธหรือรู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ก็ไม่สำเร็จค่ะ นะคะพี่เอง ผ่านการคอมเมนต์ ผ่านการแก้หลายหนก็ปรับไปตามนั้นนะคะ ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไป ขนาดที่ ไฟล์นะคะ ไฟล์วิทยานิพนธ์หายไปเลยค่ะ หายไปหมดเลย เราก็ กู้ขึ้นมาใหม่ เขียนขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่แกร่งพอ ไม่อดทนพอ ถอดใจเอาง่ายๆนะคะ นี่คือข้อ2 ข้อที่3นะคะ ก็คือน้องๆหลายคนก็ไม่มีจุดยืนค่ะ ไม่มีจุดยืนยังไงคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์นะคะ แล้วแต่อาจารย์ พออาจารย์บอกทางนี้ก็ไปทางนี้ พออาจารย์บอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่มีจุดยืนเลยนะคะ พอไปเจออุปสรรคอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ น้องๆก็ไม่จบค่ะนะ เพราะว่าเราทำวิทยานิพนธ์หรือทำวิจัยนั้น เราต้องมีจุดยืนว่าเราจะทำอะไรนะคะ เลือกหัวข้อให้ตรงกับความถนัดของเรา ให้เป็นหัวข้อที่เราสนใจจริงๆ เราอยากรู้จริงๆนะคะ ถ้าเราชอบแล้วเนี่ย เราจะอยู่กับมันได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเราไม่มีจุดยืน อาจารย์บอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น วันหนึ่งนะคะ อาจารย์เขาอาจจะไปได้ความคิดใหม่ หรือมีการคอมเมนต์ขึ้นมา แล้วก็อาจจะเสนอแนะให้ปรับ แล้วก็ปรับไปปรับมาตามอาจารย์ อาจารย์คนนึงพูดอย่าง อาจารย์คนนึงพูดอย่าง เราไม่มีจุดยืนเลย แบบนี้เราก็ทำไม่สำเร็จค่ะ คนที่จะทำวิจัยสำเร็จหรือวิทยานิพนธ์สำเร็จนั้น ต้องมีจุดยืนนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีทางเลยนะคะ นี่คือข้อที่3นะคะ ข้อที่4ก็คือ เป็นน้องที่บริหารเวลาไม่เป็นค่ะ นะคะ เวลาของครอบครัว เวลา ของงาน เวลาของคู่รัก เจอปัญหา แฟนกับแฟนก็ทิ้งงานนะคะหรือว่าพ่อป่วยแม่เจ็บ นู่นนี่นะคะก็บริหารเวลาไม่เป็นมีน้องคนหนึ่งนะคะ ทำวิทยานิพนธ์ล่าช้ามากเลยทำไปหน่อยก็หายเงียบไปนานเลยบอกพ่อป่วยนะคะอ้าวเดี๋ยวสักพักหนึ่งกลับขึ้นมาทำสักแป๊บหนึ่งหายไปอีกนาน บอกมีปัญหาทางบ้านก็อยู่อย่างนี้นะคะแล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรถ้าเราไม่ concentrate กับงานเราต้องบริหารเวลาให้ได้ค่ะ พี่ทราบดีนะคะว่าเราทุกคนก็จะต้องมี ไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะก็ต้องมีชีวิตครอบครัวมีอะไรแต่ทำอย่างไรที่เราจะบริหารเวลาได้นะคะ เวลางานเราก็ไปทำงาน แต่เราต้องแบ่งเวลาที่จะให้กับวิทยานิพนธ์นะหลายคนก็ พออย่างเช่นนะคะพอกลับไปทำงานแล้วนะคะ จะคิดว่ากลับไปทำงานแล้วจะหาหัวข้อได้ยิ่งแย่ไปใหญ่นะคะเพราะเราต้องไป concentrate กับงานด้วยมันก็ทำให้เรานั้น ทำหัวข้อหรือหาหัวข้อวิทยานิพนธ์หรือทำ วิทยานิพนธ์ไม่สำเร็จนะเพราะฉะนั้น การที่น้องๆ จะ ทำวิทยานิพนธ์ได้สำเร็จนั้นน้องต้องเป็นคนที่บริหารจัดการเวลาเป็นค่ะ นะถ้าตรงนี้ไม่เป็นแล้ว ยากยากนะคะที่จะสำเร็จ ปัจจัยข้อที่ 5 ค่ะ คือ เวลาน้องนำเสนอนั้นนำเสนอไม่ชัดเจนนำเสนอไม่เคลียร์ไม่ทำให้อาจารย์มั่นใจได้ว่า น้องนั้นรู้เรื่องนี้จริงน้องมีศักยภาพในการทำวิจัยนี้นะคะ ในการนำเสนอ หัวข้อหรือนำเสนอวิทยานิพนธ์นั้น แน่นอนน้องๆต้องส่งตัวเอกสารไปให้อาจารย์อ่านก่อนอาจารย์อ่านแล้วค่ะ แต่ หลายอย่างที่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนอาจารย์มาถามในห้องอีกถ้าน้องก็ยังตอบไม่ได้ แล้วครูจะมั่นใจได้อย่างไรว่าน้องรู้จริงหรือมีศักยภาพในการทำน้องๆไปให้คนอื่นทำหรือเปล่าหรือน้องๆไม่รู้เรื่องเหล่านี้อย่างชัดเจน ก็ไม่สามารถที่จะอนุมัติให้ผ่านโครงร่างหรือผ่านวิทยานิพนธ์ได้นะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยจะมีหลายคนนะคะที่ไปตกม้าตายตอนนำเสนอค่ะ คือตอนนำเสนอนั้นพอโดนอาจารย์ถามนะคะก็อึกอึกอักอัก ตอบไม่เคลียร์ว่าตัวเองนั้นเข้าใจเรื่องที่ทำมากน้อยแค่ไหนทั้งตัวปัญหาแล้วก็ตัวระเบียบวิธีวิจัยนะคะตรงนี้ก็ทำให้น้องๆนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ตัวสไลด์ ตัวคำตอบวิธีการพูดทุกอย่าง ไม่เคลียร์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นี่พี่เคยพูดไว้ในคลิปหลายคลิปแล้วนะคะ ลองไปตามดูนะคะ ว่าพี่แนะนำอย่างไรในเรื่องของการเตรียมตัวนำเสนอวิทยานิพนธ์ให้ผ่านนะนี่คือข้อที่5นะคะ ข้อที่6นะคะข้อที่6นั้นคือน้องทำงานไม่สมบูรณ์ค่ะ ไม่สมบูรณ์นั้นหมายความว่าการทำวิทยานิพนธ์นั้นไม่ตอบโจทย์ได้ครบถ้วน ทำแล้วไม่ได้ตรงประเด็นที่ควรจะทำนะคะ หรือตอบโจทย์ไม่ครบ หรือรูปเล่ม ฟอร์แมต การพิมพ์ การเขียนต่างๆนั้นไม่สมบูรณ์นะคะทำรูปเล่มตรงนี้ไม่เรียบร้อยก็ไม่จบนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีนักศึกษา ไทยนะคะที่เรียนปริญญาเอก นะคะหรือปริญญาโทก็แล้วแต่นะคะที่มหาวิทยาลัยเขาให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่เวลาทำน้องทำเป็นภาษาไทยนะคะ คิดเป็นภาษาไทยทำเป็นภาษาไทย พอสุดท้ายต้องแปลเป็นเล่มนะคะ เป็นเล่มภาษาอังกฤษตรงนี้แหละค่ะยาก อยากแนะนำนะคะ น้องๆต้อง เริ่มเขียนเริ่มคิดเริ่มทำเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ แบบนี้เนี่ยถึงจะจบง่ายนะคะ ถ้ามาแปลส่งไปแปลทั้งเล่มอันนี้ก็จะสับสนมากเลยค่ะ นี่คือ 6 ข้อที่พี่พบนะคะว่าเป็นสาเหตุที่น้องๆทำวิทยานิพนธ์ไม่สำเร็จหรือไม่ผ่านนะคะ โดยเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ อยากจะให้นักศึกษาทุกคนผ่านทั้งนั้นทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่จุดบกพร่องต่างๆ 6 ข้อที่บอกมานี้นะคะเป็นจุดบกพร่องที่นักศึกษาจะต้องไปแก้ไขปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่าไปโทษอาจารย์ที่ปรึกษา หลายคนโทษอาจารย์ที่ปรึกษา พี่มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่พูดเรื่องของ การ เลือกและก็บริหารจัดการ advisor น้องๆไปดูนะคะ น้องๆก็จะต้องบริหารจัดการ advisor ให้เป็นนะคะ อย่า ให้ advisor นั้นเป็นปัจจัยที่ทำให้น้องไม่ประสบความสำเร็จ พี่กำลังทำ อีบุ๊กนะคะที่จะ ให้น้องๆนั้นได้นำไปศึกษาไปเป็นแนวทางในการทำวิทยานิพนธ์ เดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบนะคะ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะคะ ขอให้ไปแก้ไขปัญหาหรือไปป้องกันปัญหา 6 ข้อที่พี่บอกและน้องก็จะประสบความสำเร็จ ได้รับปริญญาโทปริญญาเอกตามที่ต้องการ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ